ไปเลยอะ
หรือจะไปยากินิกุคิงอ่ะ
ก็ได้นะ ไปถึงวันไหน
วันพี่ยุอ่ะ
มันพี่ยูไม่อยากกินบุฟเฟ่ต์นี่แต่มันบุฟเฟ่ต์ไม่ได้
ตามใจแม่ไง
ไม่แม่อะไรก็ได้
ไม่ได้แม่อะไรไปได้ก็ได้ไม่ได้แม่ต้องเลือก งั้น ข้าวหน้าปลาไหลอ่ะ อร่อยไหม ข้าวหน้าปลาไหลกินยังกินยังคะเป็นไงคะร้านไหน
กินแล้วกินแล้ว เนาะ
ชิมากงเปล่า
ไม่ใช่ไปกินที่ฮามามัตสึนั่นแหละ
อร่อยปะ อะไรอร่อยกว่า
หมายถึงอะไร
ร้านไหนอร่อยกว่า